ณ ดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Say hello.
Hello.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Teletubbies. Big
Uh-oh.
อ้าว เทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
เอ๊ะโอ เอ๊ะโอ
เอ๊ะโอ
เอ๊ะโอ เอ๊ะโอ
เอโอ เอโอ เอโอ
ทิงกี้วิงกี้
ดิปซี่ ลาลา
ฮะ
โอ้ สวัสดี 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 สวัสดี
ผมชื่อจอห์นครับ
ผมชื่อเอ็ดเวิร์ด
หนูชื่ออลิส
ไปหาแอนดี้กัน สวัสดีแอนดี้
สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีเอ็ดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ำกันไหมอ่าไปกันมาเร็วทางโน้นเลย
กุ้งอยู่ในทรายเหรอ ฮะใช่ไหม
กระโดดลงไปได้ไหม
อ่า
กระโดดได้
นี่
ได้ไหม
เห็นบ่อนี้ไหม มีกุ้งอยู่เยอะแยะเลย เราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาต่อนิ้วเท้าเราอะ
นั่งลงได้ไหม
ถอดบูทออกก่อนสิจอน มาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ด ตรงนี้ละอ่าเร็วเข้าดูสิ เป็นไง มีกุ้งมาตอดไหมฮะ ว่าไงมีไหม
ไม่เห็นกุ้งเลย อ๋อฉันเห็นแล้ว ใช่เดี๋ยวนั่นดิ กุ้งมากันแล้วดูสิ มาแล้ว
อืมดูนั่นสินั่น นั่นนั่นนั่น
เขาอยู่ที่นิ้วเท้าฉัน จักรจี้จัง
จักรจี้จัง จักรจี้จัง
บายบาย
บายบาย บายบาย เอาอีก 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 เอาอีก
เอาอีก
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ผมชื่อจอห์นครับ
ผมชื่อเอ็ดเวิร์ด
หนูชื่ออลิส
ไปหาแอนดี้กัน สวัสดีแอนดี้
สวัสดีจอห์นสวัสดีอลิสสวัสดีเอ็ดเวิร์ดเราไปหากุ้งที่บ่อน้ำกันไหมอ่าไปกันมาเร็วทางโน้นเลย
กุ้งอยู่ในทรายเหรอ ฮะใช่ไหมอ่ะ
กระโดดลงไปได้ไหม
อ่า
กระโดดได้
นี่
ได้ไหม
เห็นบ่อนี้มะ มีกุ้งอยู่เยอะแยะเลย เราไปดูกันเดี๋ยวมันก็จะออกมาต่อนิ้วเท้าเราอ่ะ
นั่งลงได้ไหม
ถอดบูทออกก่อนสิจอน มาดูกันไหมเอ็ดเวิร์ด ตรงนี้ละอ่าเร็วเข้าดูสิ เป็นไง มีกุ้งมาตอดไหมฮะ ว่าไงมีไหม
ไม่เห็นกุ้งเลย อ๋อฉันเห็นแล้ว
ฉันก็เห็น
ใช่เดี๋ยวนั่นดิ กุ้งมากันแล้วดูสิ
อืมดูนั่นสิ นั่นนั่นนั่น
อ๋ออยู่ที่นิ้วเท้าฉัน จักรจี้จัง
จักรจี้จัง จักรจี้จัง
บายบาย
บายบาย
บาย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 
Goodbye.
เอโอ เอโอดิปซี่
เอโอทิงกี้วิงกี้ ลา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  เอโอ
ฮะ ฮะ เอโอลาลา
เอ๊ะเอาทิงกี้วิงกี้เอ๊ะเอาดิปซี่ ลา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  ลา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  เอ๊ะเอา
เอะโอลาล่า
เอ๊ะเอาดิปซี่
เอโอลาล่า
เอ๊ะเอาทิงกี้วิงกี้
อ๋อกันนะ อ๋อกันอ๋อกัน
วันหนึ่ง ณ ดินแดนเทเลทับบี้ ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ และลาล่าสงสัยว่าโพหายไปไหน
โพไปไหนโพไปไหนโพไปไหน โพไปไหน ฮะโพ ฮะ ฮะโพไปไหน ฮะโพไปไหนอ่ะ
ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า ตามหาโพกัน
ตามหาโพ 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 โพตามหาโพ
ตามหาโพ
ตามหาโพ โพ โพอยู่ไหน โพ โพ
โพอยู่ไหน
โพ โพ
เอ๊ะโอ
โพก็สงสัยว่าทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่าหายไปไหน
อ๋อ อ๋อ ฮะ ทิงกี้วิงกี้ไปไหน ดิปซี่ไปไหน ลาล่าไปไหน ฮะ ฮะ หืมอยู่ไหนฮะ ฮะ ฮะ
โพตามหาทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ และลาล่า
ฮะ ฮึบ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  ฮะ โพหา ฮะ ฮะ
พ่อ ฮะพ่อ ฮะ ฮะพ่อไปไหนอะ ฮะพ่อไปไหน อะ ฮะ ฮะพ่อ พ่อไปไหน อะ ไปไหนนะ พ่ออยู่ไหน
พ่อ อุ๊ย พ่อ พ่อ
ฮะ ฮะ หืมหืม ฮะทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหน ฮะ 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 ฮะทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่า ฮะ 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 ทิงกี้วิงกี้ไปไหน ดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนฮะฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะฮะฮะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อ
ไปไหน
พ่อไปไหน
พ่อไปไหน
พ่อ พ่อ
พ่ออยู่ไหน
พ่อไปไหน
พ่อ พ่ออยู่ที่ไหน พ่อ
ทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนอะฮะ ฮะ อยู่ไหนนะ ฮะ อ๋ออ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยฮะฮะ
พ่อ พ่อ พ่อไปไหน พ่อ
ไปไหน
พ่อไปไหนพ่อไปไหน
ไปไหน
พ่อไปไหนพ่อไปไหน
นั่นน่ะสิ
พ่อ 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 พ่อ
อยู่ไหน
ไปไหน พ่อ
หาต่อ
พ่อ
พ่อ
อยู่ไหน
ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ ฮะ อยู่ไหนเนี่ย ทิงกี้วิงกี้ไปไหนดิปซี่ไปไหนลาล่าไปไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย อืมเฮ้ย ฮะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย
พ่อ
พ่อไปไหน
ไปไหน
พ่อ
พ่อไปไหน
พ่อไปไหน พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อไป
อยู่ไหนนะพ่ออยู่ไหนนะ
และแล้วทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่และลาล่าก็เห็นโพ
อ๋อ ฮะอ๋อ
อ๋อนั่นเจอพ่อแล้ว
ทิงกี้วิงกี้เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้เรียกพ่อ ทิงกี้วิงกี้เรียกพ่อ พ่อ
แต่โพไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ฮะ
เอ๊ะอ๋อ
เอ๊ะอ่ะไม่ได้ยิน
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้และดิปซี่เรียกพ่อ
พ่อ พ่อ
แต่โพก็ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้ยิน
เอ๊ะโอไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยิน
ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า เรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกโพ
ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าเรียกพ่อ
พ่อ พ่อ
คราวนี้โพได้ยินแล้ว
ฮะ อะไรนะ
พ่อ พ่อ
พ่อ
เอะโอทิงกี้วิงกี้เอะโอดิปซี่เอะโอลาล่า
เอะโอ
ออกกันนะ
ออกกันนะ
เทเลทับบี้รักกันมากๆ
เออโอกันนะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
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 บายบาย บายบาย